ประทับมรณะบทที่สิบหยาดฟ้ามาสู่ดินไฟโลหิตที่วางคิ้วท่งเทียนขีพันปรากฏขึ้นกล่าวว่า กงจื้อประกาศสิทธิ์ทองท่านคิดตรึงข้าพเจ้าไว้หรือใด หากแม้นท่งเฮียระแวงแข่งใจก็ลองขยับเคลื่อนไหวเป็นการพิสูจน์ดูกระบี่ฟากฟ้าพอฟังผ่านไม่คิดหลบเลี่ยงสภาวะจู่โจมของชายชราทั้งสองท่งเทียนขีเหลือบเห็นเช่นนั้นต้องรอบสถานใจวูบทางนี้เพราะตนไม่ยอมให้กระบี่ฟากฟ้าจบชีวิตในเงื้อมือผู้อื่นต้องบดขยี้มันให้ละลานกับมือตัวเองพริบตาที่เร็วกว่าประกายไฟพลังฝ่ามืออันแกร่งกร้าวรุนแรงของชายชราทั้งสองก็คุมลงใส่กระบี่ฟากฟ้าแล้ว แววเสียงเย็นชายเยียบดังว่า สองท่านล้นหาที่ตายพร้อมกับเสียงดังร่างของท่งเทียนขีพุ่งว่าไปยังกลุ่มของกระบี่ฟากฟ้าดุดเกาทันหลุดจากแหล่ง กงจื้อประกาศสิทธิ์ทองเค้นเสียงว่า ท่งเทียนขียามอยู่เบื้องหน้าเราไม่อนุญาตให้ท่านอารวาสยานำพองพยอง มือขวายึดจับคันธงมือซ้ายกางนิ้วทั้งห้าดุดตะขอกุยออกอย่างดุร้ายแววเสียงดังควากร่างของท่งเทียนขียังสาดพุ่งเข้าสู่วงต่อสู้ฝ่ามือขวาสะบัดฟาดไปยังสองฝ้าข้างอย่างว่องไวโครมโครมชายชราเขาสีเทาทั้งสองโซซัดโซเซ ถอยไปสามสี่เก้าท่งเทียนขีและลิ้วร่างลงพอดีสอดแทรกอยู่วางกลางมันสองกับกระบี่ฟากฟ้ากงจื้อประกาศสิทธิ์ทองคิดไปถึงว่าสภาวะการจู่โจมของมันกลับไม่สามารถทำลายท่งเทียนขีดังนั้นงงงันวูบท่งเทียนขีก้มลงมองดูแขนเสื้อซึ่งถูกตะกุยขาดกระลุ่งกระลิ่งแล้วช้อนตาขึ้นขม้นมองกงจื้อประกาศสิทธิ์ทองกล่าวว่า ข้าพเจ้านับว่ารับทราบฝีมือของท่านแล้ว กงจื้อประกาศสิทธิ์ทองสั่งชายชราเขาสีเทาทั้งสองว่า พวกเจ้าเฝ้าคุมเชิงกระบี่ฟากฟ้าไว้ จบคำสถานตามติดเข้าหาท่งเทียนขีคันธงในมือสะบัดวูบผืนธงบรรจุกำลังภายในเข้าไปเปี่ยมล้นกวาดใส่ท่งเทียนขีดุดแผ่นเหล็กชั้นหนึ่งท่งเทียนขีสะบัดแส้หมาไปรูปครึ่งวงกว้าง เงาแส้ถักสารขึ้นอย่างแน่นขนาดซับซ้อนไปสกัดท่าจู่โจมของฝ่ายตรงข้ามเอาไว้เงาร่างอันแข็งคล่องปราเปรียวทั้งสองสายพงแฉลบแปรปราบดุจสายฟ้าคะนองฝนกระบวนท่าล่างจู่โจมโหมลุกออกดุจระลอกคลื่นถลายฟากฝั่งเปิดฉากหักล้างกันอย่างตื่นเต้นระทึกขวัญขณะนั้นนอกกำแพงตึกแววเสียงอุทานเสียงแผดร้องระงมแชร์กันห้าคนละลิวกับลงสู่ลานตึกตามติดมาด้วยผู้ชายฉกรรจ์อีกสิบกว่าคนแสดงแน่ชัดพวกมันพอหลบหนีออกไปก็ถูกคนของเกาะมนุษย์อยู่สกัดกลับมาฟังจากเสียงแผดร้องแสดงว่าหมู่ผู้กล้าไม่ทันมีโอกาสต่อสู้ดิ้นรนก็มีคนจบชีวิตไปพวกมันพอล่าถอยกลับมาก็ชิงกันวิ่งตะบึงไปยังทิศทางด้านตรงข้ามที่แท้พวกมันล้วนเข้าใจว่าทางด้านนั้นไม่มีขุมกำลังเกาะมฤตยูเฝ้ารักษาไว้ ทันใดกลางอากาศแววเสียงกู่เกรี้ยวกราดหวนโหยจากนั้นบนกำแพงล้อมด้านตรงข้ามพันปรากฏเงาร่างเป็นประกายฟอสฟอรัสสีเขียวเรืองรองขึ้นสามสาย ในยามวิกาลมืดมิดขายไฟปีศาจสามกลุ่ม กลุ่มผู้กล้าพอเห็นตัวประหลาดทั้งสามล้วนอุทานอย่างแตกตื่นหันเหทิศทางไปทางขวามือยามนั้นในกลุ่มคนแววเสียงร่ำร้องว่า พวกเราถูกโอบล้อมแล้วกลุ่มผู้กล้าชะงักเท้าลงเงยหน้ามองรอบข้างล้วนแตกตื่นจนตะลึงลานไป และเห็นบนกำแพงล้อมด้านทิศตะวันออกตกและใต้ทั้งสามด้าน แยกย้ายยืนหยัดด้วยตัวประหลาดเป็นประกายฟอสฟอรัสทั้งสิ้นเก้าคน สำหรับกำแพงล้อมด้านทิศเหนือเวิ้งว่างเปล่า แต่นั่นเป็นทิศทางที่พวกมันเพิ่งล่าถอยกลับมา ดังนั้นทราบดีว่ามิมีทางทะลวงฝ่าออกไปทางด้านนั้นตีไหและพวกทั้งสี่ขณะจะสึกเข้าไปกุ้มรุมใส่ท่งเทียนคีพอเห็นทั้งหมดถูกโอบล้อมไว้ต่างสถานใจวาบพากันฉุกคิดว่าแม้กุ้มจู่โจมท่งเทียนคีก็ไม่อาจคลี่คลายสถานการณ์ได้ ดังนั้นชักเท้าไว้พันแววเสียงท่งเทียนคีตวาดหนักๆสะบัดฟาดฝ่ามือขวาออกกงจื้อประกาศสิทธิ์ทองก็เก่งพลังภายในใส่ต้นแขนกระแทกฝ่ามือออกไป ได้ยินเสียงระเบิดกึกก้องกงจื้อประกาศสิทธิ์ทองเซถอยไปสามก้าวท่งเทียนขีสองไหลสายโงนเงน ในที่สุดต้องถอยไปด้านหลังหนึ่งก้าวเขาหน้าคมคายซีดขาวลงควรทราบว่าท่งเทียนขีหลังจากถูกตีไหใต้สื่อรอบกระแทกกระทันจนบอบช้ำก็ไม่ได้พักผ่อนโคจรลมปานพลังฝีมือในตอนนี้จึงลดทอนไปจากเดิมหลายส่วนพอปะทะหักหานกับกงจื้อประกาศสิทธิ์ทองอาการบอบช้ำจึงสาหัสขึ้น กงจื้อประกาศสิทธิ์ทองกลับไม่ทันสังเกตเห็นยามนั้นคำนึงขึ้นอย่างร้อนรุ่ม คืนนี้เราจัดคนมาน้อยเกินควรอยู่นานไปมีแต่เพศภัยโดยไร้ประโยชน์ต้องหาทางจะไปก่อนที่ขุมกำลังสำคัญของเกาะมฤตยูจะมาถึงขณะคุ้นคิดไม่แสดงออกทางสีหน้า กล่าวเสียงกังวาน พลังฝีมือท่งเฮียเป็นที่เลื่อมใสจริงๆเพียงไม่ทราบคิดจัดการกับสถานการณ์ในคืนนี้อย่างไรท่งเทียนคีกวาดตาไปยังเหล่าโตประหลาดประกายฟอสฟอรัสบนกำแพงล้อมแวบหนึ่งกล่าวเสียงเย็นชา สถานการณ์ในคืนนี้สมควรมีฝ่ายหนึ่งได้ชัยท่านใหญ่ไม่ใช่ถามไถ่มากความท่งเฮียมีกำลังหนุนอันใดหรือ หัดโลหิตรุ่นแรกเสริมสร้างกิติภูมิโดยกำลังเพียงลำพังข้าพเจ้าเมื่อเป็นหัดโลหิตรุ่นที่สองยอมมาอยู่นอกเหนือกฎเกณฑ์กงเจอประกาศสิทธิ์ทองขบคิดแล้วกล่าวท่งเฮียหากร่วมมือกับพวกเราทั้งหมดเท่ากับเพิ่มโอกาสทะลวงฝ่าจากวงล้อมอีกขั้นหนึ่งหากเสร็จเรื่องค่อยพิสูจน์ผลแพ้ชนะกันก็ไม่สาย เมื่อถึงเวลานั้นกำลังหนุนของท่านเร่งรุดมาถึงก็มีโอกาสได้ใช้อย่างเปี่ยมล้นแล้วท่งเฮียตีแผ่ความในใจของข้าพเจ้าออกมาข้าพเจ้าก็ไม่กล่าวมากความเพียงแต่หนทางที่พึงกระทำในตอนนี้ยังคงร่วมมือกันต้านทานเกาะมฤตยูเสียก่อนท่งเทียนขีเค้นเสียงว่า ทุกท่านลองนึกทบทวนพฤติการของหัดโลหิตที่ผ่านมา ว่าเคยปฏิบัติการรวมกับผู้อื่นหรือไม่ วาจาพอกล่าวความคิดใคร่ร่วมมือของหมู่ผู้กล้าก็สลายคายไป อินทรีคุมฟ้ากล่าวว่า หมายความว่าเวลาช่วงนี้ผ่านไปโดยไร้ประโยชน์เลยท่งเทียนขีขณะกล่าววาจาเบื้องหลังของตนห่างประมาณสามวาพมาเกิดเสียงเจ้ยแจ้วดุจระฆังเงินเสียงหนึ่งดังว่า นั่นกลับไม่ได้ผ่านไปโดยไร้ประโยชน์อย่างน้อยทุกท่านนับว่าผนึกกำลังรวมตัวกันได้แล้วอีกประการเรื่องร่วมมือกันหาใช่เป็นไปไม่ได้ไม่ทุกผู้คนกวาดตาไปยังต้นเสียงแต่ท่งเทียนขียังคงหันหลังให้ดังเดิมเพียงรู้สึกว่าสีหน้าของหมู่ผู้กล้าเปลี่ยนแววตื่นเต้นหวั่นไหวและตะเลิงรานท่งเทียนขีงงงันวูบเบือนสายตาไปยังกงจื้อประกาศิษย์ทอง เห็นแววอัญโสธนงของมันพันปัสนาการไปสีหน้ากลับกลายเป็นตื่นเต้นเคลิบเคลิ้มแสดงแน่ชัดผู้มาหาใช่คนของพรรคสยันจันทาไม่ กงจือประกาศิษย์ทองพันยักไหลกล่าวว่า สำหรับข้าพเจ้าปรารถนาร่วมมือกับหมู่ผู้กล้าอย่างจริงใจแต่ไม่สามารถเป็นไปดั่งมุ่งหวังดูถ้าต้องขอความร่วมมือจากโกเนียท่งเฮียจึงยอมร่วมมือด้วย มันทราบดีว่าท่งเทียนขีทนงถือดีไม่ยอมร่วมมือกับหมู่ผู้กล้ายังคงจงใจกล่าววาจาเช่นนี้ หวังให้ทุกผู้คนบังเกิดปฏิกิริยาไม่พอใจท่งเทียนขีเจตนาอันชั่วร้ายไปที่หน้าไหวหวั่นนัก สตรีนั้นกล่าวเสียงเจ้ยแจ้ว ข้าพเจ้ามีความสามารถเช่นนั้นจริงๆ กงจือประกาศสิทธิ์ทองรีบกล่าวว่า ในใต้ล่าหากมีคนบังอาจไม่เคารพคำสั่งของโกเนียข้าพเจ้าเชื่อว่าต้องมีบุคคลจำนวนมากยินดีลงมือเพื่อพิทักษ์คำสั่งอันศักดิ์สิทธิ์ของโกเนีย วาจาพอกล่าวนอกจากสามรุจีชราแล้วหมู่ผู้กล้าล้วนมีสีหน้าสัตย์ซื่อจงรักกระเฮี้ยนกระหือแสดงว่าวาจาของกงจื้อประกาศสิทธิ์ทองหาได้ประโคมโหมไม่ท่งเทียนขีเหลือบเห็นเช่นนั้นต้องรอพิสงสงสัยมีซาสตรีนั้นมีพลานุภาพใดสยบมวลหมู่ผู้กล้าจนคอยตามได้ยิสตรีนั้นกล่าวอีกว่า แม้แต่กงจื้อก็ไม่นอกเหนือกฎเกณฑ์หรือ กงจื้อประกาศสิทธิ์ทองอึ้งไปวูบจึงกล่าว หากแม้นโกเนียคิดใช้สอยข้าพเจ้าเกี้ยกอมท่งเทียนขีข้าพเจ้ายินดีปฏิบัติตาม เบือนหน้ามายังท่งเทียนขีกล่าวว่า ท่งเฮียคิดเปลี่ยนความตั้งใจแล้วหรือไม่ ท่งเทียนขีกล่าวเสียงเย็นชา ท่านเห็นว่าเป็นไปได้หรือ ข้าพเจ้าเห็นว่าเป็นไปได้อย่างยิ่ง เนื่องเพราะบุคคลที่คิดร่วมมือกับท่งเฮียมิเพียงเป็นพวกเรายังครอบคลุมถึงมวลหมู่ผู้กล้าทั้งหมดพฤติการของหัตถ์โลหิตจะไม่เปลี่ยนแปลงขอปฏิบัติการเพียงลำพังเสมอมา หมายความว่าแม้แต่วาจาของโกเนียนางนั้นท่งเฮียก็ไม่ยอมรับฟังท่งเทียนขีกล่าวเสียงเย็นชา ปณิธานของข้าพเจ้ามิมีผู้ใดควบคุมบังคับได้ หมู่ผู้กล้าพอฟังพากันเบือนหน้ามาประกายตาที่เปี่ยมแวมประสงค์ร้ายจับจ้องอยู่บนใบหน้าท่งเทียนขีเป็นจุดเดียวกงจื้อประกาศสิทธิ์ทองลอบกระยิมยินดีสาวเท้าก็หาท่งเทียนขีมวลหมู่ผู้กล้าก็เคลื่อนไหวเช่นกันโอบกำนาบท่งเทียนขีไว้ ในยามนั้นซุ้มเสียงเข้มแข็งกังวานเสียงหนึ่งพันดังว่า พวกเจ้าล้วนหยุดไว้ หมู่ผู้กล้าสถานใจวูบชะงักเท้าอย่างลืมตัวซุ้มเสียงนั้นเอ่ยสืบต่อคำสั่งของสื่อมวยศิษย์ผู้น้องที่เป็นหญิง เรามิต้องให้ทุกท่านยุ่งเกี่ยวเราจะจัดการเองเจ้าผู้เยาว์แซ่ทงหันล่างมาให้กับเราทงเทนขีหมุนขวับไป เพ่งตาคมวาวราวสายฟ้าจับจ้องมองเห็นฝ่ายตรงข้ามหน้าขาวเกลี้ยงเก่าตาสุกใสดังดวงดาว บุคลิกสง่างามเทียมเทียบกงจื้อประกาศสิทธิ์ทองดังนั้นกล่าวเสียงเย็นชา ท่านคงคิดอวดโออนุภาพในที่นี้กระมัง บุรุษหนุ่มนั้นตวาดอย่างขุ่นเคือง ลองรับฝ่ามือเราสักคราดูว่ามีศักดิ์ศรีคู่ควรกับการกล่าววาจากับเราหรือไม่ เสียงขาดคำล่างพุงโถมเข้าหาดุจสายฟ้าตวาดฝ่ามือขวาฟาดออกพลังการกดดันที่อึดอัดแทบขาดใจตายขุมหนึ่งก็กกระแทกเข้าหาท่งเทนคีแค่นหัวเราะอย่างเย็นชาพริบตาที่ฝ่ามือบุรุษหนุ่มรูปงามตบฟาดมาถึงทรวงอกก็สะบัดตีโต้ไปอย่างฉับไว โครมเสระเบิดสถานแก้วหูผู้คนแทบแตกทำลายกรวดหินดินทรายตลบอบอวนผืนเบื้องหน้าของทั้งสองถูกกดกระแทกเป็นหลุมลึกแห่งหนึ่ง ท่ามกลางดินทรายที่ปลิวคะคุ้งบุรุษหนุ่มรูปงามต้องเซถอยไปสองก้าว ดวงตาทอประกายตื่นเต้นตระหนกและอิจฉาริษยาท่งเทียนคีที่อวัยวะภายในได้รับบอบช้ำยืนตั้งงานแน่วนิ่งไม่ขยับเขยื้อนเคลื่อนไหวแม้แต่น้อย หมู่ผู้กล้ารู้รับทราบพลังฝีมือท่งเทียนขีมาแล้ว เห็นบุรุษหนุ่มรูปงามสามารถรับพลังฝ่ามือท่งเทียนขีได้โดยไม่บาดเจ็บอดตื่นเต้นสงสัยไม่ได้ รอจนฝุ่นละอองส่างซาบุรุษหนุ่มรูปงามกว่าตามายังท่งเทียนขีจิตริษยายิ่งรุนแรงขึ้น มันมิอาจไม่ยอมรับว่าบุคลิกลักษณะของท่งเทียนขีเลิศล้ำกว่ามันต้องเสิร์ฟเท้าไปหมายจู่โจมลงมือ ซุ้มเสียงอ่อนหวานเสียงหนึ่งพันดังว่า เลี่ยงซือเฮียไม่ต้องต่อสู้กันอีกแล้วบุรุษหนุ่มรูปงามแซ่เร่งรั้งฝ่ามือกับหันกายไปกล่าวอย่างร้อนรน ซือม่วยฝ่ามือแรกเราไม่ได้จู่โจมอย่างสุดกำลัง คิดไม่ถึงว่าเด็กน้อยนี้มีฝีมืออยู่ท่าสองท่า เราจะจู่โจมอีกฝ่ามือหนึ่งดูว่ามันต้านรับได้หรือไม่ ท่งเทียนขีเบินสายตาไปยังต้นเสียงอันอ่อนหวานนั้น รู้สึกกระจ่างจ้าที่เบื้องหน้าสายตาจิตใจสถานหวั่นไหวคำหนึ่งขึ้น ในใต้ล่ากับมีดรีงามสคานปานนี้ ไม่น่าเล่าหมู่ผู้กล้าจึงจิตหวั่นไหวจนงมงาย ที่ปรากฏแก่สายตาท่งเทียนขีเป็นอิสตรีสองนางยืนเคียงบ่าเคียงไหล่กันผู้ทรงเสียงสวมเสื้อกระโปรงสีเงินร่างอ่อนแอนแน่งน้อยสมสัดส่วนเพิ่มอีกเล็กน้อยก็อ้วนไป ลดจากน้อยนิดก็ผอมไป วงหน้างามซึ้งละรานปากจิ้มลิ้มแดงระเรื่อ แม้ประมวลถ้อยร้อยวาจาในใต้ล่าก็ไม่อาจบรรยายความงามของนางแม้สักหนึ่งในหมื่น สรุปแล้วความงดงามสคาในใต้ล่าล้วนมาจุไว้ที่นางอย่างเพียบพร้อมสมบูรณ์ขายเป็นธรรมชาติลำเอียงต่อใต้ประดับความงามแก่นางเป็นพิเศษ ข้างกายของดาวนีสาวชุดเงินยืนหยัดด้วยสตรีกลางคนหน้าดำมาเมื่อมขี้ริ้วอัปลักษณ์สุดแสนนางหนึ่งขายไปหญิงรับใช้ของดาวนีงามสตรีอัปลักษณ์ขายมีอคติต่อบุรุษหนุ่มแซ่เหลงดังนั้นแดกดันว่า เหลงกงจื้อหากใช้อย่างสุดกำลังน่ากลัวมีอานุภาพยิ่งใหญ่ไพศาลกำมังบุรุษหนุ่มแซ่เหลงหน้าเคร่งเครียดลงคล้ายกับจะอาละวาดแต่ก้ำกลืนไว้กล่าวอย่างยิ้มแย้ม โง่ตัวเจ้พี่สาวล้อเล่นแล้ว สตรีอัปลักษณ์สวนคำว่า โง่ขาหุนอยู่ในฐานะบ่าวทาสไม่กล้ารับคำตัวเจ้ของท่าน เรานี้งามชุดเงินพันกอกตาสกใสมายังใบหน้าคมคายแต่ซีดขาวของท่งเทนขีกล่าวเสียงเจ้ยเจ้า ท่องกงจื้อมิทราบท่านยอมรับฟังวาจาของข้าพเจ้าหรือไม่ ท่งเทียนขีข่มจิตใจจนเยือกเย็นแล้วกล่าว โกนี้ต้องการให้ข้าพเจ้ายอมรับเรื่องใด ร่วมมือกันทะลวงฝ่าออกจากวงล้อม โกนี้ไฉนมั่นใจว่าข้าพเจ้าจะยอมรับฟัง ดาวนีชุดเงินกล่าวว่า ข้าพเจ้าก็ไม่ทราบอาจบางทีเป็นเพราะชนชาวบุริมล่ำลือว่าท่านทนงถือดี ปราศจากสหายน้ำมิตรดังนั้นรู้สึกสงสัยใจใคร่ตักเตือนท่านสักครา สำเนียงเสียงกล่าวบริสุทธิ์ไร้เดียงสาหาได้เสแสร้งแกล้งดัดขึ้นไม่ท่งเทียนขียิ้มเล็กน้อยกล่าวว่า โกเนียคาดว่ายังไม่ทราบ ข้าพเจ้าไม่เพียงปราศจากสหายน้ำมิตรยังเต็มไปด้วยศัตรูคู่แค้นสำหรับเรื่องตักเตือนเกรงว่าโกเนียต้องผิดหวังแล้ว หมายความว่าท่านไม่ยอมรับฟังวาจาของข้าพเจ้า ข้าพเจ้าย่อมเป็นเฉกเช่นกับโกเนียไม่ยอมรับฟังวาจาผู้ใดใครอื่นบุรุษหนุ่มแซ่เล่งสวนคำเสียงเย็นชา เจ้านับเป็นตัวอะไรบังอาจยกตนขึ้นวิจารณ์รวมกับซือม่วยเราทงเทียนขีหน้าเคร่งเครียดลงมิทันกล่าววาจาเดี๋ยวนี้สาวชุดเงินก็ขมวดคิ้วกล่าวอย่างแง่งอน ซือเฮีย วาจาของท่านกล่าวหมดสิ้นแล้วหรือไม่ บุรุษหนุ่มแซ่เล่งเห็นผู้เป็นสื่อม่วยไม่พอใจ ล้นล้านบอกว่ากล่าวจบสิ้นแล้ว เดี๋ยวนี้สาวชุดเงินจึงเบือนสายตามายังท่งเทียนขี แย้มยิ้มอย่างอ่อนหวานกล่าวว่า ท่านทราบอย่างไรว่าข้าพเจ้าไม่ยอมรับฟังวาจาของท่านท่งเทียนขีรู้สึกเหนือความคาดหมายอย่างยิ่งขบคิดเล็กน้อยจึงกล่าว หากแม้นโกเนีย ยินยอมรับฟังวาจาข้าพเจ้าจริงๆก็ใครขอน้อมเตือนท่านอย่าได้สอดมือยุ่งเกี่ยวกับเรื่องราวในค่ำคืนนี้ ข้าพเจ้าเพียงเห็นว่าพวกท่าน หากเกิดการขัดแย้งกันจะเป็นโอกาสให้ผู้อื่นสามารถตักตวงผลประโยชน์ความนี้สำหรับกับท่งกงจื้อ มิเห็นมีประโยชน์อันใด สมเสียงของนางเพิ่งขาดคำบนกำแพงล้อมด้านทิศเหนือพันแววเสียงเย็นเยียบเสียงหนึ่งดังว่า แม้คืนนี้ทุกท่านไม่หักล้างกันเกาะมนุษย์ยูก็ตักตวงผลประโยชน์ได้มิน้อย หมู่ผู้กล้าเงยหน้ามองไปอย่างตื่นตระหนกในกลุ่มคนมีคนร้องโพ่งว่า ประมุขเกาะมฤตยูบนกำแพงล้อมด้านทิศเหนือยืนตะงานด้วยชายชราชุดเหลืองขาวยาวสยายจรดอกเบ้าตาลึกกวงสองตาสับประกายเขียวปัดเรืองรองแฝงกลิ่นอายภูตผีปีศาจผู้หนึ่งดวงตาสีเขียวปัดนับเป็นสัญลักษณ์ประจำตัวของมัน แม้กลุ่มผู้กล้าไม่มีผู้ใดพบเห็นมันมาก่อนแต่พอประสานสบตาด้วยก็ระบุบอกความเป็นมาของมันได้ บรรยากาศเงียบสงัดงันไปชั่วขณะ ดาวนีชุดเงินพันหัวเราะเสียงเจ้ยแจ้วส่งเสียงขึ้นเป็นบุคคลแรก เต้าจู้ประมุขเกาะ มาได้ประเสริฐชายชราดวงตาเขียวปัดคือประมุขเกาะมฤตยูยามนั้นหัวเราะอย่างเย็นชากล่าวว่า แต่ท่านไม่ควรลุดมา แล้วนี้สาวชุดเงินกล่าวโดยไม่หวั่นไหว หากแม้นผู้เยาว์บังอาจบุกขึ้นเกาะมฤตยูพบผ่านเต้าจู้ในตอนนี้จึงจะไม่บังควร เฮ้อคาดว่าท่านไม่กล้าบุกขึ้นไป บนเกาะบนเสียเต้าเกาะเทพเจ้าผู้เยาว์ก็ไม่เคยพบผ่านร่องรอยของเต้าจู้เช่นกัน ความหมายในวาจาเท่ากับบอกว่าประมุขเกาะมฤตยูก็ไม่กล้าบุกขึ้นเกาะเทพเจ้าประมุขเกาะมฤตยูอึ้งไปวูบพันแค่นหูรอเสียงเย็นอย่าเยียบกล่าวว่า เราทราบมานานว่าประมุขเกาะเทพเจ้ามีหลานหญิงนางหนึ่งมีเพียงโสภาสคานล้ำภูมิปัญญาพลังฝีมือเลิศเลิศวันนี้กลับได้ประสบพบบนเกาะเหมยฮ่าฮ่าฮ่า ผู้ยาวโง่เขลาไม่รู้ความไม่เข้าใจความหมายในวาจาเต้าจู้ ไม่ทราบท่านสามารถอธิบายได้หรือไม่ เกาะเหมยห่างจากเกาะเทพเจ้านับพันลี้เฮียเท้าเจ้าไม่ควรรุดมาเพียงลำพัง เดี๋ยวนี้สาวชุดเงินทราบจิตนามันดีแต่ไม่แสดงออกทางสีหน้าชี้มือเรียวงามไปยังบุรุษหนุ่มแซ่เร่งกล่าวว่า ผู้เยาว์ยังมีเร่งซี่เฮียร่วมทางมาเฮ้อกระทั่งท่านยังใช้ไม่ได้มันยังมีประโยชน์อันใด บุรุษหนุ่มแซ่เร่งแม้เกรงเกรงในตัวประมุขเกาะมฤตยูอยู่หลายส่วนย่อมไม่อาจแสดงความขาดเขาดังนั้นกล่าวว่า เต้าจู้มีฝีมือสูงสุดยอดผู้เยาว์รับทราบมานานแล้วคืนนี้ข้าขอรับคำสั่งสอนจากเต้าจู้สักท่าสองท่า ประมุขเกาะมฤตยูกล่าวอย่างเหยียดหยาม ราคะสามารถมอมเมาจิตสำนึก เท่าแซ่เร่งกอกกิ้งฉลาดเฉลียวมิคาดกับมีหลานโง่เขลาเยี่ยงเจ้าเอาเถอะเล่าหูจะส่งเสริมเจ้า บุรุษหนุ่มแซ่เร่งหน้าแปรเปลี่ยนไป หลังจากเกาะเหมยเกาะดอกท้อถูกล่มสลายแล้วเกาะมฤตยูก็ทะยานขึ้นแทนที่ประมุขเกาะมฤตยูถูกยกย่องเป็นหนึ่งในสามจอมภพแห่งท้องทะเลตังไห มันไหนเลยทัดเทียบเปรียบติดยามกระทันหันไม่ทราบจะทำอย่างไรได้ แล้วนี้สาวชุดเงินสอดคำขึ้น เลี่ยงซี่เฮียศักดิ์ศรีท่านกับเต้าจู้ผิดแปลกแตกต่างกันไหนเลยหารหักกันได้อีกประการรับรองเต้าจู้ไม่ประหัตประหารเราสองจนเป็นต้นเหตุให้เกาะเทพเจ้าและป่วยเหียเต้าเกาะเมฆผิวสองในสามจอมภพแห่งท้องทะเลร่วมมือกันกำจัดเกาะมฤตยู ประมุขเกาะมฤตยูแคนหัวรอกกล่าวว่า เฮียเท้ากล่าวได้ไม่ผิดเล่าหูย่อมไม่ปล่อยให้เกาะเทพเจ้าและเกาะเมฆผิวล่วงรู้เหตุการณ์ในสถานที่นี้ได้ เจตนาของเต้าจู้คือขอเพียงข้าปิดปากพวกเราคนบนเกาะเทพเจ้าและเกาะเมฆผิวก็ไม่ทราบว่าเราสองจบชีวิตในเงื้อมือเต้าจู้กระมัง ประมุขเกาะมฤตยูเห็นนางเปิดโปงความในใจของมันด้วยสีหน้าปกติ ปราศจากแววประวัติลนลานต้องลังเลขึ้นมาขบคิดเล็กน้อยแล้วกล่าว เล่าหูหากมีเจตนาเช่นนั้นพวกเจ้าสามารถทำอย่างไรได้ ความนี้ผู้เยาว์นึกได้แต่แรกแล้วดังนั้นนำหญิงรับใช้ขึ้นเกาะมาเพียงคนเดียวสำหรับอีกคนหนึ่งเต้าจู้ลองคาดคะเนว่านางอยู่ที่ใด เล่าหูไม่มีเวลาพร่ำพิไลมากความ เดี๋ยวนี้สาวชุดเงินส่งเสียงดังอ้อกล่าวว่า ข้าพเจ้ากลับลืมเลือนว่าบริวารของเต้าจู้ไม่อาจเห็นแสงตะวันตลอดมาตอนนี้ใกล้ถึงยามสี่เต้าจู้คงร้อนรุ่มใจขึ้นมากระมังประมุขเกาะมฤตยูตาทอประกายเขียวปัดเรืองรองขายคิดอาละวาดแต่แล้วก้ำกลืนไว้กล่าวว่า หรือพวกท่านมีเจตนาตั้งตัวไปศัตรูกับเล่าหู ผู้เยาว์ยังไม่มีศักดิ์ศรีเพียงพออย่างนั้นพวกเจ้าคงขึ้นเกาะเหมยมาเที่ยวเล่นแล้ว เต้าจู้กล่าวถูกต้องเพียงครึ่งหนึ่ง อีกครึ่งหนึ่งเล่าเดี๋ยวนี้สาวชุดเงินปลายตามายังท่งเทียนขีแวบหนึ่งกล่าวว่า ผู้เยาว์ไม่อาจเรียนบอก ประมุขเกาะมฤตยูกล่าวว่า จะอย่างไรพวกเจ้าเมื่อไม่คิดตั้งตัวไปศัตรูกับเล่าหู เล่าหูก็ไม่ลงมือรุนแรงไปจนทำลายความสมัครสมานสามัคคีของสามเกาะแห่งตังไฮ จบคำไม่แยแสพวกนางอีกเบือนหน้าไปยังหมู่ผู้กล้ากล่าวว่า หากท่านคิดทลายวงล้อมพวกท่านก็เคลื่อนไหวเถอะ มวลหมู่ผู้กล้าสบตากันวูบแต่ไม่มีผู้ใดกล้าเคลื่อนไหวโดยพละการประมุขเกาะมฤตยูเข็นเสียงว่า ทุกท่านไม่คิดจากไปหรือจะยอมสวามิภักดิ์ต่อเกาะมฤตยูเราหมู่ผู้กล้าหน้าแปรเปลี่ยนไป แต่ไม่กล้ากล่าวกระไรประมุขเกาะมฤตยูจึงเอ่ยสืบต่อ เกาะมฤตยูเลิกเว้นบริวารอย่างเข้มงวด บัดนี้จะประกาศนามบุคคลที่มีศักดิ์ศรีคู่ควรกับการเข้าสังกัดเกาะเราไปส่วนคนที่ไม่ได้ถูกกล่าวขานนามมีแต่ทดสอบเสี่ยงวาสนา บุคคลแรกคือท่งเทียนขีเกาะเราขอมอบตำแหน่งรองหัวหน้าตึกกลางให้ หากประกอบความดีความชอบจะรับการเลื่อนตำแหน่งอีกท่งเทียนขีเจ้าเห็นเป็นอย่างไร ท่งเทียนขีเบื่อหน้าไปเพ่งมองของมุกเกาะมฤตยูเขม็งนิ่งกล่าวว่า นั่นสมควรเป็นตำแหน่งอันสูงส่งกระมัง เกาะเราแบ่งเป็นสามตึกนอกจากเล่าหูแล้ว ตำแหน่งดังกล่าวเพียงเป็นรองหัวหน้าตึกเท่านั้น ท่งเทียนขีเข็นเสียงว่า ก่อนที่หัตถ์โลหิตของข้าพเจ้ายังไม่คุมลงบนเกาะมฤตยูขอน้อมเตือนว่าท่านอย่าได้ข้องเกี่ยวกับข้าพเจ้าเถอะ ประมุขเกาะมฤตยูหน้าเคร่งเครียดลงกล่าวว่า หมายความว่าเจ้าไม่รับปากตกลง ท่านเมื่อทุ่มเทกำลังมาย่อมไม่เกรงว่าข้าพเจ้าไม่รับปากจึงถูกต้อง ฮะ หากแม้นเป็นเช่นนั้นเล่าหูไม่ต้องการตัวเจ้าหากแต่ต้องการชีวิตของเจ้าจบคำประกาศสืบไป กระบี่ฟากฟ้ามีความดีความชอบ ที่ให้ความร่วมมือกับเกาะมฤตยูขอมอบตำแหน่งซุ่งฉักผู้ตรวจการให้กระบี่ฟากฟ้าท่านเห็นเป็นอย่างไรกระบี่ฟากฟ้าลอบผิดหวังแต่ตอนนี้มันบังเกิดความขัดแย้งกับพรรคสุยันจันทา มีแต่พึ่งพิงเกาะมฤตยูถ่ายเดียวจำต้องน้อมกายกล่าวว่า ขอบพระคุณในความเมตตาของเต้าจู้ ประมุขเกาะมฤตยูกล่าวอีกว่าอินทรีคุมฟ้าสามประชิดเสี่ยวริมดำรงตำแหน่งสี่องครักษ์เกาะเหล่า กงจื้อประกาศิษย์ทองติดตามเล่าหูกับเกาะมฤตยูกงจื้อประกาศิษย์ทองโพ่งว่าเต้าจู้ข้าพเจ้าสังกัดพรรคทยันจันทา เล่าหูทราบดีว่าเจ้ามีความสัมพันธ์กับหวยหัวหูหยินหูหยินจันทาอย่างลึกซึ้ง และล่วงรู้ตำแหน่งในพรรคทยันจันทาของท่าน ดังนั้นคิดคร่ากลุ่มเจ้าเป็นตัวประกันกลับสู่เกาะมฤตยูกล่าวจบเน้นเสียงเยียบว่า คนที่เกาะเราคิดรับไว้ประกาศจบสิ้นไปแล้วที่ลงเหลือหากสามารถทะลวงฝ่าถึงชายฝั่งนับว่ามีชีวิตรอดสืบไปไม่เช่นนั้นได้แต่โทษว่าฝีมือตัวเองใช้การมิได้